หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล แห่งวัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ท่านมีอุปนิสัยเรียบง่าย มีจริยาวัตรที่งดงาม เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ประชาชนทั่วไปจะรู้จักท่านในนามเกจิอาจารย์ชื่อดัง เลื่องลือในด้านวิทยาคมต่างๆ และมีพุทธศาสนิกชนนับถือท่านมากมาย และท่านยังเป็นพระธุดงค์กรรมฐานที่เชี่ยวกรำทำความเพียรอย่างหนัก ท่านมักจะเดินจาริกธุดงค์ไปในป่าเขาตามสถานที่ต่างๆ เพื่อหาที่สงบวิเวกในการทำความเพียรภาวนาอยู่หลายสิบปี จนท่านเป็นผู้มีอภิญญาสมาบัติขั้นสูง ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน หลวงปู่หมุนท่านมีอายุยืนนานมากถึงหนึ่งร้อยเก้าปี คือท่านเกิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และท่านมรณภาพในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า จึงนับว่าท่านเป็นพระมหาเถระห้าแผ่นดินของเมืองไทย ก่อนที่หลวงปู่หมุนท่านจะละสังขารนั้น มีลูกศิษย์ลูกหาบอกเล่าต่อๆกันมา เกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านว่าท่านกล่าวว่า ของของฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชา จะหมุนโชคลาภร่ำรวยตลอดเวลาทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจน ประกอบสัมมาอาชีพใดก็เจริญรุ่งเรือง มีลาภยศสรรเสริญจะมีชื่อเสียงหอมขจรกระจาย แม้นว่าฉันจะตายไป ของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า น้ำลาย ไอปาก ลมปราณที่ประจุลงไป ด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งบ่มีสอง ครบเครื่องเป็นองค์พระที่ดีทั้งนอก ดีทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดิน ให้เลื่องชื่อลือนาม ลือเรื่องถึงเมืองแมน แต่ขอให้เป็นคนดี มีศีลธรรม คิดดี ทำดี ละเว้นชั่ว คุณพระจะรักษา เทวดาจะคุ้มครอง หลวงปู่หมุน นามเดิมของท่านชื่อหมุน แก้วปักปิน ต่อมาได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นศรีสงคราม ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดี เดือนห้า ปีชวด ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ณ บ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อนายดี มารดาชื่อนางอ้ว ครอบครัวของท่านมีอาชีพทำนา ใช้ชีวิตตามประสาชนบททั่วไปในภาคอีสาน ท่านมีพี่น้องเก้าคน ท่านเป็นคนที่เจ็ด ในวัยเด็กของท่านจะมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างยากไร้ ทำมาหากินตามประสาคนบ้านนอก จับกบจับเขียดกุ้งหอยปูปลาตามท้องไร่ท้องนาทั่วไป ท่านจะมีลักษณะพิเศษกว่าเด็กอื่นๆในวัยเดียวกัน คือท่านจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ แสดงถึงความเป็นอัจฉริยะมาตั้งแต่ยังเด็ก ท่านเป็นคนร่างเล็ก แข็งแรงว่องไว และท่านมีความโน้มเอียงเข้าสู่ทางธรรม มีความสนใจในทางพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ในสมัยก่อนเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นเด็ก มักจะมีพระธุดงค์กรรมฐาน เดินจาริกธุดงค์ผ่านมาพักปักกลดใกล้กับหมู่บ้านของท่าน ท่านก็มักจะเข้าไปรับใช้อุปถากพระธุดงค์ที่ท่านเดินจาริกธุดงค์ผ่านมา และท่านก็ยังมีความสนใจในด้านวิชาอาคมมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กด้วย ตอนท่านอายุ สิบสี่ ปี บิดาของท่านเห็นว่าท่านมีความสนใจในด้านพระศาสนา จึงได้นำไปฝากเป็นศิษย์ของหลวงพ่อศรีดา เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ และให้บรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งหลวงพ่อศรีดาท่านก็เป็นพระที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน และทางด้านวิทยาคมต่างๆด้วย สามเณรหมุนได้อยู่รับการอบรมศึกษาวิทยาการต่างๆเรื่อยมา จนท่านอายุ ยี่สิบสาม ปี ทางวัดได้มีการจัดให้มีการอุปสมบทหมู่ มีจำนวน เก้า รูป ท่านจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในครั้งนั้นด้วย ซึ่งอยู่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีโยมลุงของท่านเป็นเจ้าภาพบวชให้ มีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพ็งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อยุยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าทิตะสีโล แปลว่าผู้ตั้งมั่นในศีล เมื่อท่านบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านก็อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านจาน ได้เล่าเรียนทั้งอักษรไทยและอักษรขอม รวมทั้งได้รับอบรมพระธรรมกรรมฐานจากหลวงพ่อศรีดาควบคู่กันไปด้วย และท่านก็ยังได้เรียนรู้วิชาต่างๆจากครูบาอาจารย์องค์อื่นๆในละแวกใกล้เคียงด้วย รวมระยะเวลาที่ท่านศึกษาอยู่ที่วัดบ้านจาน เป็นเวลาสี่ปีเต็ม จากนั้นท่านก็มีความคิดว่าอยากจะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านวิปัสสนากรรมฐานในระดับชั้นที่สูงๆขึ้นไปอีก ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลวงปู่หมุนท่านจึงออกเดินทางไปศึกษาวิทยาการต่างๆที่จังหวัดอุบลราชธานี บ้านจิกใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร ซึ่งวัดบ้านจิกใหญ่นี้ถือว่าเป็นตักกศิลาแห่งการเรียนรู้วิชาการต่างๆในสมัยนั้น ถึงขนาดที่ว่าผู้คนต่างถิ่นต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาว เขมร ก็เดินทางดั้นด้น บุกป่าฝ่าดง มาเรียนณสำนักแห่งนี้ เพราะเป็นแหล่งรวบรวมความรู้วิทยาคมต่างๆ ในหลายๆด้าน หลวงปู่หมุนท่านว่าท่านเรียนอยู่ที่สำนักวัดบ้านจิกใหญ่จนสำเร็จคัมภีร์ทั้งห้า ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับต่างๆทางด้านวิทยาคมที่ยากจะสำเร็จได้ ในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลังจากที่หลวงปู่หมุนท่านได้เรียนรู้วิทยาการต่างๆ ทั้งทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน และวิทยาคมที่วัดบ้านจิกใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีแล้ว ท่านก็ได้เดินจาริกธุดงค์ เดินทางรอนแรมด้วยเท้าเปล่า ค่ำไหนนอนนั่น ผ่านป่าเขาและหมู่บ้านชนบทต่างๆ ตามเส้นทางที่ทุรกันดาร มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาทางด้านพระปริยัติธรรม เรียนบาลีมูลกระจาย ในช่วงที่ท่านเดินทางเข้ากรุงเทพนั้น ท่านได้ไปพักที่วัดเทพธิดาราม เป็นการชั่วคราว และมีครูทองอินช่วยหาที่พักให้ท่าน ท่านจึงได้ไปพำนักที่วัดอรุณราชวราราม กับพระพิมลธรรม ซึ่งเป็นศิษย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพร หลวงปู่หมุนท่านได้เรียนบาลีมูลกระจายที่สำนักวัดสุทัศน์เทพวราราม ซึ่งเป็นหลักสูตรโบราณที่ใช้เรียนกันในสมัยก่อนของทางคณะสงฆ์ ถือว่าเป็นการเรียนที่ยากมาก ถ้าไม่เก่งจริงจะสอบไม่ผ่านง่ายๆ ในการสอบนั้นจะมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีสมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีพระเถราจารย์ต่างๆเป็นผู้ทดสอบโดยการถามตอบแบบโมฆะปาฐะหรือตอบแบบปากเปล่า ถ้าผิดเกินสามคำจะปรับตกทันทีไม่มีข้อยกเว้น หลวงปู่หมุนท่านได้เรียนรู้วิชามูลกระจายจนแตกฉานและสามารถสอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยค และในระหว่างที่หลวงปู่หมุนท่านพำนักอยู่ในกรุงเทพนี้ ท่านได้ทำหน้าที่เป็นครูสอนวิชาบาลีมูลกระจายที่สำนักวัดหงส์รัตนารามอยู่หลายปี จากนั้นท่านก็ได้เดินจาริกธุดงค์ลอนแรมด้วยเท้าเปล่ากลับไปยังภาคอีสานไปทางอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี และได้พบกับพระอาจารย์ทองดี ซึ่งท่านมาจากอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคาย พระอาจารย์ทองดีนี้ท่านเป็นพระป่าพระธุดงค์กรรมฐาน เป็นผู้เคร่งในพระธรรมกรรมฐานยึดถือธุดงควัตร หลวงปู่หมุนกับพระอาจารย์ทองดีได้แลกเปลี่ยนสนทนาธรรมเป็นที่ถูกอัธยาศัยกัน ท่านจึงได้เดินจาริกธุดงค์ไปด้วยกัน เดินทางผ่านป่าเขาจากภาคอีสานมุ่งหน้าขึ้นสู่ภาคเหนือของประเทศไทย หลวงปู่หมุนท่านเล่าว่า ในการเดินจาริกธุดงค์ในครั้งนั้น ท่านเดินธุดงค์ไปตามป่าเขา พักตามโคนต้นไม้ ตามเถื่อนถ้ำต่างๆ ในแถบจังหวัดลำปาง แพร่ เชียงใหม่ ซึ่งสภาพภูมิศาสตร์ในภาคเหนือนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเป็นเขา มีเทือกเขาที่สลับซับซ้อน เป็นผืนป่าที่ต่อเนื่องกัน กว้างใหญ่ไพศาล เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ต่างๆมากมาย ท่านได้หาที่พักปักกลดเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมในแถบภาคเหนือระยะหนึ่ง จากนั้นท่านก็เดินจาริกธุดงค์เข้าไปในเขตของประเทศพม่า และได้พักปักกลดปฏิบัติสมณธรรมอยู่ในป่าแถบเมืองย่างกุ้ง เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปี จากนั้นท่านก็เดินจาริกธุดงค์เข้ามายังประเทศไทยในแถบภาคเหนืออีก และเดินจาริกธุดงค์ลงไปทางภาคใต้ จนไปถึงจังหวัดปัตตานี สุดเขตชายแดนของประเทศไทย เมื่อท่านไปถึงจังหวัดปัตตานีแล้ว ท่านก็ได้ไปพักที่วัดช้างให้กับพระอาจารย์ทิม เพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่นั่น ได้แลกเปลี่ยนสนทนาธรรมและวิทยาคมต่างๆกับพระอาจารย์ทิมด้วย หลวงปู่หมุนท่านพำนักอยู่ที่วัดช้างให้ประมาณหนึ่งปีกว่าๆ จากนั้นท่านก็เดินจาริกธุดงค์เข้าไปในเขตของประเทศมาเลเซีย เพื่อตามหาพระอาจารย์ท่านหนึ่ง รวมระยะเวลาเจ็ดวัน แต่ก็ไม่พบ ท่านจึงกลับเข้ามายังประเทศไทย และได้มาพักที่วัดช้างให้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ขึ้นมาทางจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปพักปักกลดในป่าเขาในแถบจังหวัดนครศรีธรรมราช และได้ไปพำนักกับท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ที่วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านพ่อคล้ายท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียง เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนทางภาคใต้เป็นอย่างมาก หลวงปู่หมุนท่านได้เรียนรู้วิชาต่างๆกับท่านพ่อคล้าย เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ท่านพ่อคล้ายให้ชานหมากเม็ดใหญ่กับหลวงปู่หมุนเพื่อเป็นของที่ระลึก ก่อนที่หลวงปู่หมุนจะเดินจาริกธุดงค์ขึ้นมาทางภาคกลาง และเดินธุดงค์ต่อไปยังภาคตะวันออกในแถบจังหวัดจันทบุรี ท่านเดินธุดงค์พักปักกลดอยู่ตามป่าเขาในแถบจังหวัดจันทบุรีอยู่หลายเดือน จากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าผ่านทางเขาหินซ้อน สระแก้ว ผ่านเทือกเขาใหญ่ที่กั้นเขตแดนระหว่างภาคอีสานกับภาคกลาง ภาคตะวันออก ไปพำนักอยู่กับหลวงพ่อสอน วัดเสริงสาง อำเภอเสริงสาง ท่านได้เรียนรู้สัพพวิชาต่างๆกับหลวงพ่อสอนจนหมดสิ้น จากนั้นท่านจึงได้กราบนมัสการลาหลวงพ่อสอน เดินธุดงค์ไปทางอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้พบกับญาติของท่านที่นั่น และท่านก็เดินธุดงค์ขึ้นไปยังจังหวัดหนองคาย แล้วได้ข้ามแม่น้ำโขงไปยังเมืองเวียงจันทร์ของประเทศลาว ท่านได้พำนักอยู่ที่ฝั่งลาวระยะหนึ่งเพื่อสืบเสาะหาหลวงปู่สมเด็จลุน หวังจะฝากตัวเป็นศิษย์ของท่าน แต่ก็ไม่ได้พบ ได้พบแต่สมเด็จพระสังฆราชของประเทศลาวเท่านั้น ในสมัยนั้นหลวงปู่สำเร็จลุนหรือหลวงปู่สมเด็จลุนแห่งวัดเวินไซนครจำปาสักราชอาณาจักรลาวท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากทางด้านอภิญญาสมาบัติและอภินิหารต่างๆเช่นเล่ากันว่าท่านสามารถเดินบนน้ำได้ ย่นระยะทางได้แปลงร่างได้เดินทะลุภูเขาได้ พระภิกษุในสมัยก่อนโน้นต่างเดินทางดันด้นสืบเสาะแสวงหาหลวงปู่สมเด็จลุนเพื่อจะฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านหวังจะศึกษาวิทยาคมต่างๆตลอดจนวิปัสสนากรรมฐานจากท่านด้วย ในการเดินทางเข้าสู่ประเทศลาวของหลวงปู่หมุนในครั้งนั้นท่านไม่ได้พบกับหลวงปู่สมเด็จลุน ท่านจึงเดินทางกลับมายังประเทศไทย เดินธุดงค์ต่อไปยังประเทศกัมพูชา ได้ไปพักอยู่กับหลวงพ่อเพ็งวัดลำดวนประมาณสองเดือน จากนั้นท่านก็กลับเข้ามายังประเทศไทย และได้ไปพักที่วัดหงส์รัตนารามกรุงเทพมหานคร จากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆในภาคอีสาน และประเทศลาวอยู่หลายครั้งรวมระยะเวลาหลายปี ในระหว่างนี้หลวงปู่หมุนท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานที่จังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงนั้นหลวงปู่มั่นท่านมีชื่อเสียงเลื่องลือมากในด้านพระธรรมกรรมฐาน พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรมต่างก็หลั่งไหลไปฟังธรรมจากท่านมากมาย หลวงปู่หมุนท่านก็มีความสนใจในด้านพระธรรมกรรมฐานอยู่แล้วท่านจึงได้ไปถวายตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่มั่น ได้อยู่ศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่มั่นเรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติต่างๆของพระธุดงค์ แต่ในครั้งนั้นหลวงปู่หมุนท่านไม่ได้ออกเดินธุดงค์กับหลวงปู่มั่นเพราะติดขัดในเรื่องของนิกายที่แตกต่างกัน ในระหว่างที่หลวงปู่หมุนท่านอยู่รับการอบรมธรรมกับหลวงปู่มั่นนั้นท่านได้รู้จักกับศิษย์ของหลวงปู่มั่นหลายองค์ เช่นหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมเป็นต้น หลวงปู่หมุนได้อยู่ปรนนิบัติและรับการอบรมธรรมกับหลวงปู่มั่นระยะหนึ่ง จากนั้นท่านก็เข้าไปกราบนมัสการลาหลวงปู่มั่นเพื่อปลีกตัววิเวกท่ามกลางบรรดาศิษย์ของหลวงปู่มั่นที่อยู่ณที่นั้น ในครั้งนั้นหลวงปู่มั่นท่านกล่าวกับหลวงปู่หมุนว่า ท่านหมุนท่านเก่งพอตัวอยู่แล้วหากไม่เจอกันแล้วเกิดมีข้อสงสัยในด้านพระธรรมกรรมฐานขึ้นข้อใดข้อหนึ่งให้สอบถามท่านแหวนได้เพราะท่านแหวนก็เก่งมากเหมือนกัน ในครั้งนั้นหลวงปู่มั่น ท่านได้มอบของที่ระลึกแก่หลวงปู่หมุนสองอย่างคือแผ่นจานอักขระใบลานเป็นอักษรขอมม้วนเป็นลูกกลมๆและธนบัตรรอแปดพร้อมลายเซ็นของหลวงปู่มั่นภายหลังหลวงปู่หมุนท่านมอบให้กับโยมแม่ของท่านไป ในระหว่างที่ท่านเดินจาริกธุดงค์เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมนี้ หลวงปู่หมุนท่านเกิดสงสัยในด้านธรรมกรรมฐานขึ้นในเรื่องของธาตุทั้งสี่ซึ่งเป็นมูลเหตุของอิทธิปาฏิหาริย์ ท่านจึงเข้าไปกราบนมัสการถามหลวงปู่แหวนสุจินโนจนท่านได้รับความกระจ่าง จากนั้นหลวงปู่หมุนท่านก็ออกเดินจาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆหลายแห่ง ได้ไปศึกษาวิชากับครูบาอาจารย์อีกหลายท่านเช่นหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วหลวงพ่อเงินวัดมะปรางเหลืองหลวงพ่อเดิมพุทธสโลวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ และพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมแห่งวัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้น ในช่วงที่หลวงปู่หมุนท่านมีอายุประมาณสามสิบกว่าปีนั้นท่านเดินทางผ่านจังหวัดอุบลราชธานีเข้าสู่ประเทศลาวเพื่อตามหาหลวงปู่สมเด็จลุนอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้พบกับหลวงปู่สมเด็จลุน ได้พบกับฆราวาสท่านหนึ่งชื่ออาจารย์ฉัน มีอายุประมาณสี่สิบกว่าปีซึ่งเป็นเหลนของหลวงปู่สมเด็จลุนเป็นทายาททางด้านวิทยาคมของหลวงปู่สมเด็จลุนโดยตรง หลวงปู่หมุนท่านจึงได้ขอศึกษาวิชาต่างๆจากอาจารย์ฉัน อาจารย์ฉันก็ยินดีถ่ายทอดวิชาการต่างๆให้ท่าน จนอาจารย์ฉันหมดภูมิที่จะสอนแล้วจึงได้แนะนำให้หลวงปู่หมุนไปศึกษาวิชากับหลวงปู่คำ ซึ่งเป็นหลานของสมเด็จลุนและเป็นปรมาจารย์ใหญ่ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเป็นผู้ที่สืบทอดวิทยาคมต่างๆในสายของหลวงปู่สมเด็จลุนอีกท่านหนึ่งเหมือนกัน ในการไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่คำนี้จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายเช่นท่านจะทดสอบภูมิปัญญาและอำนาจกระแสจิตก่อนว่าจิตจะเข้มแข็งพอที่จะฝึกวิชาของท่านได้หรือไม่ เมื่อผ่านแล้วหลวงปู่คำท่านจึงจะรับเป็นศิษย์ ในครั้งนั้นมีผู้ไปขอเป็นศิษย์ของหลวงปู่คำจำนวนมากกว่าห้าสิบรูปแต่ผู้ที่ผ่านการทดสอบเหลือเพียงสามรูปเท่านั้นคือมีหลวงปู่หมุนหลวงพ่อสงฆ์แห่งวัดม่วงลพบุรี และอีกหนึ่งรูปหลวงปู่หมุนท่านลืมชื่อไปแล้ว ในการเป็นศิษย์ของพระอาจารย์คำนั้นจะมีข้อห้ามก็คือห้ามสึกตลอดชีวิตถ้าสึกไปแล้วจะเสียชีวิตทันที ในการเรียนวิทยาคมนี้ท่านว่ากว่าจะเรียนจบต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะใช้ความภาคเพียรเป็นอย่างมากในแต่ละวันได้พักผ่อนวันละสี่ชั่วโมงเท่านั้นต้องฉันอาหารมื้อเดียว และก่อนจะสำเร็จวิชานั้นพระอาจารย์คำจะต้องมีการทดสอบลูกศิษย์ก่อนซึ่งก็เป็นวิธีที่พิสดารจึงจะปล่อยให้ผ่านได้ เชื่อกันว่าหลวงปู่หมุนท่านสำเร็จวิชาธาตุสี่มาจากสายของสมเด็จลุน ซึ่งวิชานี้นับว่าเป็นวิชาลึกลับพิสดารเกินกว่าบุคคลธรรมดาจะสามารถเรียนได้สำเร็จ จะต้องเป็นผู้สั่งสมบารมีมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน เพราะการควบคุมธาตุทั้งสี่ได้นั้นจะต้องสำเร็จจตุตฌานอันเป็นบาทฐานในการทำ และยังต้องเชี่ยวชาญในเรื่องของกสิณธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟอีกด้วย หลวงปู่หมุนท่านได้เรียนรู้วิชาต่างๆจากพระอาจารย์คำจนครบถ้วนสมบูรณ์ จากนั้นท่านก็ลาพระอาจารย์คำกลับเข้ามายังประเทศไทยพร้อมกับหลวงพ่อสงฆ์แล้วพวกท่านก็เดินทางมุ่งหน้าไปที่วัดม่วงจังหวัดลพบุรี จากนั้นหลวงปู่หมุนท่านก็เดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานคร ได้ไปพักที่วัดหงส์รัตนาราม แต่ในช่วงนั้นในกรุงเทพเกิดความไม่สงบในทางการเมืองขึ้น ท่านจึงเดินทางไปที่วัดบางกระเบา จังหวัดปราจีนบุรี ได้อยู่ช่วยงานต่างๆกับหลวงพ่อจารย์ เกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้น หลวงปู่หมุนท่านได้อยู่ที่วัดบางกระเบาระยะหนึ่ง จากนั้นท่านก็เดินทางมาที่วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเกิดของท่าน และได้พักอยู่จำพรรษาที่วัดบ้านจาน เป็นระยะเวลานานพอสมควร จนท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านจาน และเป็นพระอุปัชฌาย์ พร้อมทั้งได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูชั้นประทวน ที่พระครูหมุน ฐิตสีโล หลวงปู่หมุนท่านช่วยงานในด้านพระศาสนาตามที่ได้รับมอบหมายจากทางคณะสงฆ์เป็นระยะเวลานานถึง ยี่สิบ ปี จากนั้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ท่านอายุได้ ห้าสิบ ปี ท่านจึงได้ลาออกจากทุกตำแหน่งของทางคณะสงฆ์ เพราะท่านต้องการใช้ชีวิตสมณะที่เหลือในการบำเพ็ญสมณธรรม ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพียงอย่างเดียว เมื่อท่านลาออกแล้ว ท่านก็เก็บอัฐบริขารต่างๆที่จำเป็นสำหรับพระธุดงค์ แบกกลดสะพายบาตรออกเดินจาริกธุดงค์เข้าป่าเขาหาที่สงบวิเวกในการทำความเพียร ท่านอยู่ท่ามกลางป่าเขาเพียงลำพังผู้เดียว และได้เดินจาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆหลายแห่ง เพื่อหาที่สงบวิเวกในการทำความเพียรภาวนา ใช้ชีวิตเยี่ยงพระป่ายึดถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด ตามรอยปฏิปทาของพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ครั้งหนึ่งหลวงปู่หมุนท่านเคยอบรมธรรมจากท่านมา หลวงปู่หมุนท่านเดินจาริกธุดงค์ไปตามป่าเขาตามสถานที่ต่างๆ เป็นระยะเวลาหลายปี จนกระทั่งครั้งหนึ่ง ท่านได้ไปพำนักที่วัดดอนอาราง อำเภอหนองกี จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านได้พบกับพระอาจารย์จอย กับพระอาจารย์ขวัญเมือง แห่งวัดป่าหนองหล่ม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วโดยบังเอิญ พระอาจารย์ทั้งสองเมื่อเห็นหลวงปู่หมุน ซึ่งเป็นพระภิกษุที่อยู่ในวัยชรา แต่ดูเข้มขลัง มีศีลาจารวัตรที่งดงาม น่าเลื่อมใส ก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสต่อท่าน จึงได้นิมนต์หลวงปู่หมุน ให้ไปพำนักที่วัดป่าหนองหล่ม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เพื่อโปรดญาติโยมในแถบนั้น และเพื่อขอพึ่งบารมีจากท่าน ในการนำพาศรัทธาญาติโยม สร้างวิหารพระแก้วมรกตจำลอง ที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ และค้างทิ้งไว้นานแล้ว เพราะขาดทุนปัจจัยในการก่อสร้าง หลวงปู่หมุนท่านก็รับนิมนต์พระอาจารย์ทั้งสองเพื่อไปโปรดญาติโยมที่วัดป่าหนองหล่ม จังหวัดสระแก้ว ด้วยปฏิปทาจริยาวัดที่งดงามและเมตตาธรรมของท่าน ชาวบ้านใกล้ไกลได้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสต่อท่านเป็นจำนวนมาก จึงได้ช่วยกันบริจาคทุนปัจจัยในการสร้างวิหารพระแก้วมรกตจำลองจนแล้วเสร็จ และได้ก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดจนมั่นคงถาวร จากวัดป่าที่ไม่มีความเจริญ ได้กลายเป็นวัดที่เจริญขึ้น เป็นศูนย์รวมใจ ศูนย์รวมศรัทธาชาวบ้านใกล้ไกล จนถึงปัจจุบัน และในระหว่างที่หลวงปู่หมุนท่านพำนักที่วัดป่าหนองหล่มนี้ ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ก็ได้กราบขออนุญาตท่านสร้างวัตถุมงคลขึ้น เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและลึกถึงบารมีของหลวงปู่ เมื่อลูกศิษย์ลูกหาได้วัตถุมงคลของท่านไปบูชาแล้ว ก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ต่างๆขึ้นกับตัวเอง จึงได้พูดกันปากต่อปากถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนั้น จนชื่อเสียงของท่านเลื่องลือขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ เป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั่วไป พระอาจารย์จอยท่านเล่าถึงปฏิปทาของหลวงปู่หมุนว่า หลวงปู่หมุนนั้นท่านเป็นพระที่มีความเมตตาธรรมสูงมาก แต่บางครั้งญาติโยมมักจะเข้าใจว่าท่านเป็นคนดุ เพราะเข้าไปหาท่านไม่ถูกจังหวะ เช่นบางครั้งท่านกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ เมื่อมีญาติโยมเข้าไปหาท่าน ท่านก็มักจะไล่ออกมาก่อน ยังไม่ให้เข้าพบ ญาติโยมจึงเข้าใจว่าท่านเป็นคนดุ แต่ที่จริงแล้วท่านเป็นพระที่เปี่ยมด้วยความเมตตา มีความเรียบง่ายเป็นกันเอง มักช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ในแต่ละวันหลวงปู่หมุนท่านก็ไม่เคยว่างเว้นจากการภาวนาเลย ท่านจะเจริญสติให้มั่นคง บริกรรมภาวนาอยู่ตลอดเวลา ระยะเวลาที่หลวงปู่หมุนท่านได้ลาออกจากตำแหน่งของทางคณะสงฆ์และออกจากวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ แล้วเดินจาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม จนท่านมาพำนักที่วัดป่าหนองหล่ม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนี้ รวมระยะเวลาหลายสิบปี จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนนั้นท่านอายุประมาณ แปดสิบ กว่าปีแล้ว ท่านจึงได้กลับสู่มาตุภูมิ มาพำนักที่วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเกิดของท่าน เป็นร่มโพล่มไทร เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านในแถบนั้น ท่านเห็นว่าวัดบ้านจานนั้นมีสภาพที่ทรุดโทรมมาก เพราะเป็นวัดเก่าแก่มีอายุมากถึง สองร้อย ปีแล้ว ท่านจึงได้นำพาญาติโยมชาวบ้าน พัฒนาวัดบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆ เช่นกุฏิศาลา และได้สร้างพระอุโบสถขึ้น ทำให้วัดบ้านจานมั่นคงถาวร ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เพราะพลังศรัทธาจากชาวบ้านที่มีต่อท่าน ต่างช่วยกันบริจาคทุนทรัพย์ จึงทำให้การบูรณปฏิสังขรณ์เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้แล้วท่านยังได้ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาและสหธรรมิกในการบูรณะวัดต่างๆอีกหลายแห่ง เช่นวัดป่าหนองหล่ม วัดโนนพึ่ง วัดซับลำไย และวัดสุทัศน์ จนเป็นที่มาของวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมในหลายรุ่นต่อมา ซึ่งวัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างขึ้นนั้น เป็นที่นิยมของบรรดาศิษยานุศิษย์ของท่านมากมาย เพราะบรรดาศิษย์จะเชื่อในพลังจิตตานุภาพ อำนาจพุทธคุณและบุญบารมีของท่าน หลวงปู่หมุนท่านพำนักที่วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษเรื่อยมา จนท่านมรณภาพอย่างสงบ ด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิริอายุได้ หนึ่งร้อยเก้า ปี แปดสิบหก พรรษา หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ถึงแม้ว่าในเบื้องต้นท่านจะมีความสนใจในด้านวิทยาคมต่างๆ เพื่อนำวิชาเหล่านั้นมาช่วยเหลือชาวบ้านที่มีความทุกข์ยากในเรื่องต่างๆ ตามวิถีของฆราวาสทั่วไป แต่ท่านจะมุ่งเน้นในเรื่องของด้านวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อเป็นการฝึกจิตใจไม่ให้กิเลสเข้าครอบงำ ให้มีความสงบร่มเย็น และหาหนทางแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสอาสาวะทั้งปวง โอวาทธรรมที่ท่านมักจะสั่งสอนบรรดาพุทธศาสนิกชนนั้น ท่านมักจะกล่าวว่าให้รักษาศีลปฏิบัติธรรม ประเทศไหนมีศีลห้า ประเทศนั้นก็ไม่วุ่นวาย ครอบครัวไหนมีศีลห้า ครอบครัวนั้นก็ไม่วุ่นวาย คนไหนมีศีลห้าอยู่ในตัว คนนั้นก็ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่คิดประทุษร้ายใคร ไม่อยากได้ของของใคร ไม่เกลียดใคร ไม่โกรธใคร ให้รู้จักรักษาศีล ให้ทาน และปฏิบัติภาวนา ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ อย่าให้กิเลสเข้าครอบงำ ให้มีหิริ คือความละอายต่อบาป โอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป แล้วชีวิตจะมีความสุข ประเทศชาติก็จะมีความสุข นี่คือโอวาทธรรมที่มีคุณค่ายิ่ง ของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล เรื่องราวประวัติโดยสังเขปและปฏิปทาของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ก็มีเพียงเท่านี้ ขอสวัสดีทุกท่านครับ